สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง KUM รถบรรทุกมือสองนะคะ วันนี้ก็พบกับเจนและพี่เอกอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนจำได้ไหมเอ่ย หน้าตาคุ้นๆกันบ้างไหม ถ้าใครติดตามเรานะคะ จะรู้ว่าคันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วก็คือ Fuso Super Gate นะคะ 380 แรงนะคะ ตอนนั้นมาประมาณต้องกลับไปดูคลิปไหมหนูจำไม่ได้แล้วว่ากี่คัน 4 หรือเปล่า
สี่คัน
4 คันใช่ไหม
ตอนที่เรารีวิวสี่คัน
อ๋อใช่ เป็นFuso นะคะ เป็นใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ 4 คัน ก็คือ 3 คันนั้นเราขายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
อีก 1 คันนะคะ เรานำไปต่อดัมวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตหน้าตาของน้องสักหน่อยว่าหน้าตาจะหล่อเหลาแค่ไหนนะคะ คันนี้ก็คือ Fuso Super Gate นะคะ 380 แรงนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันหน่อยว่า เราที่เราบอกว่าอัปเดตนั้นอัปเดตเป็นแน่นอนต้องเอาไปต่อดัมอยู่แล้วล่ะค่ะเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ก็บาทดำของสามมิตร
ใช่ เรานำไปต่อกระบะให้ใหม่นะคะกริบกริบเลยใหม่เลยนะคะคันนี้ ยางนะคะยางจะอยู่ที่ 90% เลย ดอกยังไม่หายเลยนะ ดอกยางยังอยู่เลย
เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่ารถคันนี้เป็นรถค้างสต็อก
เป็นรถค้างสต็อกจากโรงงาน
ใช่
จากศูนย์
ใช่
ใช่
เราก็มาเป็นเดิมมาเป็นหัวกระสี
ใช่ค่ะ
ทั้งสี่คันแล้วเราก็มาจอดขายแล้วขายไปได้แล้ว3คันอีกคันหนึ่งเราก็เลยปรับแผนทางบริษัทปรับแผนแล้วก็มาต่อดัมทำขายก็เป็นที่สนใจมากนะมีคนทักเข้ามาเยอะมาก
เยอะมากเมื่อวันเสาร์แชทแตกมาก
ใช่วันนี้ก็เลยจับมารีวิวเต็มๆเลย
ใช่ค่ะตอนแรกคิดว่าจะขายแล้วแหละ
อืม
ใช่ไหมเพราะแชทแตกมากเราก็เลยรีบพอเปิดงานมาปุ๊บเรารีบมารีวิวเลยเพราะว่ากลัวน้องไปก่อน
ใช่
กลัวถูกจองไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกระบะกันบ้างดีกว่านะคะขนาดกระบะของเขานะคะ กว้างอยู่ที่2 เมตรนะคะ2 เมตร 35 ยาว 6 เมตรนะคะ แล้วก็สูง1 เมตร 40 นะคะ
นี่คือสภาพด้านหลังของตัวรถ
คันนี้เราจะไม่รีวิวอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราเคยรีวิวไปแล้ว แต่เรามาอัปเดตเพราะว่าได้ไปต่อกระบะมาใหม่เนาะ
ใช่
เป็นของอู่สามมิตรนะคะสภาพภายในก็เดิมๆเลยเหมือนเดิมตอนที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็คือ พลาสติกที่หุ้มเบาะก็ยังไม่ได้เอาออกนะคะก็คือใหม่เลยใหม่ใหม่กริบเลย
เราให้ น้องเจนสตาร์ทรถให้ฟัง เสียงเครื่องใหม่มันเป็นแบบไหน
เหยียบคันเร่งได้ใช่ไหม
ได้เยอะ
ไม่พุ่งไปชนกำแพงใช่ไหม
มา โอเค ประมาณนี้
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยนะคะคันนี้ เรามาลองยกดัมกันดูไหม
โอเค
ยกไม่เป็น
เตียงต้องไปยกไงเดี๋ยวสอนยก
ต้องมายืนตรงนั้น
ใช่ไปนั่งส่วนคนขับ
แล้วยังไงต่อ
ขาซ้ายเหยียบคลัตช์ ด้านซ้ายสุดอ่ะ
ซ้าย
เหยียบ
นี่เหรอ
เออใช่ เหยียบไปให้สุดเลย
เหยียบสุดเลยเหรอ
ใช่ แรงอีก แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ขึ้น ไปกดสวิตช์ตัวนี้ลง มันจะร้อง ปึ๊บ แล้วก็ดึงข้างเบาะนะขึ้นให้สุดเลย ใช่ ดึงอีก แรงอีก แล้วค่อยๆปล่อย ขาข้างซ้าย เหยียบใหม่แล้วดึงให้แรงกว่านี้
มันสุดแล้วนะ
ลองปล่อยครับ
ว้าว สุดแล้ว มันจะมีเสียงอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ ถ้าพอก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ปิดสวิตช์
เหยียบคลัตช์
ใช่ แล้วก็ดึงสวิตช์ขึ้น โอเค เดี๋ยวไปดูพื้นกระบะกัน
แค่นั้นเหรอ หนูก็จะปล่อยคลัตช์
ปล่อยเลย
ปล่อยได้ใช่ไหม
ดูด้านล่างของ กระบะ ใหม่ต่อใหม่ก็ค่อนข้างที่จะใหม่
ใหม่ใหม่กริบเลยอะ
เอาไปดูพื้นด้านในกัน ของใหม่ไม่เคยใช้งาน
ใช่ ใหม่มาก ใหม่จนไม่กล้าจับเลยแหละ
โอเคเราไปดูภายในกันนะครับ
และนี่นะคะคือภายในของ Fuso คันนี้นะคะ ไมล์ของเขาอยู่ที่ 240 กิโลเท่านั้นเองนะคะ จะบอกว่าภายในไม่ต้องพูดถึงมันเป็นของใหม่อยู่แล้วนะคะ
ใช่
ก็ ทุกอย่างครบมาในสภาพดีนะคะ แอร์เย็นวิทยุก็มีนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ภายในเขาจะค่อนข้างที่จะสวยนิดนึง
ใช่
เอกลักษณ์ของ Fuso คือเนี่ยคอนโซลเขาจะรับกับคนขับ ซึ่งถ้าเป็นรถแบบยี่ห้ออื่นอ่ะ มันจะยาวเลยใช่ไหมตรงเนี้ย มันจะยาวแต่อันนี้จะรับกับคนขับแล้วเวลาปรับอะไรมันจะง่ายครับเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของ คนขับหมดเลย
ใช่
ตรงเนี้ย
อันนี้ก็เราก็ไม่ต้องเอื้อมอย่างนี้ ถ้าเป็นรถคันอื่นเราก็จะเอื้อมอย่างนี้ใช่ไหมนิดนึง แต่ว่า แต่ของ Fuso นี่ด้านคนขับเขาก็แค่นี้เอง
ใช่ เนี่ย
ไม่ต้องเอื้อมเยอะอย่างเงี้ย
เป็นเอกลักษณ์ของ Fuso เลยแต่ข้อเสียของ Fuso อย่างหนึ่งก็คือเนี่ย ไอ้ผ้าตรงนี้ของหุ้มเกียร์เนี่ย ยุ่ยง่ายแล้วก็พังเร็ว เป็นรถทุกคันต้องบอกเลย Fuso เป็นทุกคันแบบนี้เป็นทุกคัน คันนี้เป็นเกียร์10 speed นะครับก็เป็นเกียร์ low high ดีดขึ้นดีดลง
แต่หนูว่ามันคงไม่ได้มีผลต่อการใช้หรอกเนาะมันเป็น
ไม่ได้มีผลครับมันมีผลต่อความสวยงาม
แต่ว่าเรื่องการใช้งานก็
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหามันก็แค่มันเป็นที่หุ้ม
ใช่
เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนใหม่ได้ไหม
ใช่ส่วนว่าคนขับ Fuso เนี่ยเขาจะเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่งั้นแสดงว่าต้องเปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่เลยเพราะว่าเขาใช้อีกรูปแบบหนึ่ง
อยากรู้ราคาไหมคะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่
อยากรู้
คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 2,050,000 บาท แต่ นะคะปกติแล้วมันจะอยู่ที่ 2,150,000 บาทนะคะคันนี้ เราลดลงมาถึง 100,000 บาทกันเลยนะคะคือตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
อ่า
ลดทั้งเต็นท์เลยเอาใจคนรักรถบรรทุกนะคะเป็น อะไรอ่ะเขาเหมือนแบบ รถกระหน่ำ summer sale อ่ะเป็นเทศกาลเลยนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ และใครนะคะที่ มีเงิน 150,000 บาทก็สามารถรับรถคันนี้ไปได้เลยสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ
ครับผม
ใช่ และใครนะคะที่อยากจะเข้ามาชมรถที่เต็นท์ก่อนก็เข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0813739793 นะคะ หรือจะทักไปใน Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวรถคันไหนนะคะ ต้องติดตามนะคะ จะเป็น รอบหน้าอาจจะเป็นหัวลากก็ได้ หัวลากแบบสวยๆ รถตู้แบบ กริบๆอะไรอย่างนี้ ต้องติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ